ขอฝากทุกคนให้ไปดูแลสุขภาพของตัวเองด้วยนะคะ สุขภาพเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะคะ เสียส่วนใดส่วนหนึ่งไปนะคะ เหมือนเสียฟังก์ชันนะคะในการทำงานนะคะ บางคนอ่ะเป็นไทรอยด์อย่างเงี้ยไปตัดกล่องเสียงไปตัดไทรอยด์เสียงแหบไปเลยอย่างเงี้ยนะคะ ก็ถ้ารักษาได้ก็รักษาไปก่อนนะคะ ดูแลตัวเองณตอนนี้ที่ยังมีโอกาสนะคะ อะไรมันแพงค่ะไม่มีเปลี่ยนนะคะ ของถ้ามันเสียไปแล้ว มีเงินแค่ไหนก็ซื้อกลับมาไม่ได้นะคะ สุขภาพต้องดูแลให้ดีนะคะ แล้วก็เลือกผลิตภัณฑ์ที่มันไม่มีผลข้างเคียง แล้วก็ศึกษาดีๆ ในระยะยาวนะคะ อย่างภู่หลานของยุ้ยยุ้ยจะไม่เน้นขายเลยให้ลูกค้าตัดสินใจเอาเองนะคะ ว่า สินค้าตัวนี้ทำมาเพื่ออะไร จริงๆยุ้ยป่วยมาก่อนนะคะ แล้วก็ไม่รู้วิธีการรักษาที่มันถูกต้อง ซึ่งเรากินยากินอาหารเสริมมาเยอะ จนมันไม่ตอบสนอง ร่างกายเราร้อนหรือธาตุไฟเราแตกอะค่ะ จนไปเรียนแพทย์แผนไทยอะจึงรู้ว่าอ๋อวิธีการแพทย์แผนไทยคือต้องถ่ายพิษแล้วปรับสมดุลร่างกาย แค่นี้เองค่ะ ร่างกายมันจะกลับมาดีเหมือนเดิมนะคะ บางทีการกินอาหารเสริมเยอะๆอะค่ะ ไม่ได้ดิสเครดิตอะไรนะคะ ถ้ามันดีเราก็ทาน แต่ถ้ามันเกินพอดีมันจะทำให้ร่างกายเราร้อนเนาะดังนั้นเนี่ยวิธีการรักษาในมุมมองของยุ้ยเนี่ยคือต้องถ่ายพิษถ่ายของเสีย เลือดที่ไม่ดีหรือของเสียที่มันอุดอยู่ในตัวให้เอาออก ดังนั้นสูตรตัวเนี้ยง่ายๆนะคะ เป็นสูตรดีท็อกเลือดดีท็อกก็คือล้างพิษล้างพิษเลือดให้มันสะอาด เลือดมันไปทุกส่วนในร่างกาย อวัยวะทุกส่วนในร่างกาย ถ้าเลือดมันไม่มีของเสีย เลือดมันดี มันไปเลี้ยงปลายประสาทได้ดี ไปส่วนสมองได้ดีนะคะ ส่วนปลายเท้าปลายมือปลายเท้า มันจะไม่มีอาการติดขัด พอไม่ติดขัดปุ๊บเนี่ย ร่างกายมันจะไม่มีปัญหาเนาะ ดังนั้นวิธีการของแพทย์แผนไทยคือแก้แบบระบบร่างกายแบบองค์รวม เหมือนสูตรตัวนี้ค่ะ แก้ต้นตอของโรค ไม่ได้ทำเฉพาะเจาะจงโรคใดโรคหนึ่ง เป็นโรคไหนก็กินได้นะคะ มีพิษตรงไหนก็กินได้ ดังนั้นก็ฝากทุกคนนะคะ ติดตามหมอยุ้ยภู่หลานด้วยนะคะ